สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พี่นีวันเสาร์นะคะ พี่นีก็ไปตลาดนัดที่โลซานตอนนี้พี่นีไปได้ใบโหระพามากำหนึ่งนะคะกำละสองแฟรงค์สวิตนะคะ อันนี้พี่นีกลัวมันจะเสียนะคะ ทุกคน พี่นีกลัวว่ามันจะเสีย พี่นีก็เลยจะเอามาทำผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพราหมูสับ แต่ตอนนี้เรา เออ เราจะผัดใส่อะไรดีนะคะ พี่นีก็เลยเดินไปตลาดนะคะ ตลาดเล็ก <laughs> ร้านเล็กนะ พี่นีก็ไปได้มะเขือ ยาวมาพี่นีก็จะผัดกะเพราหมูสับใส่มะเขือนะคะ เออผัดหัวใบโหระพาพูดผิดนะคะ แล้วพี่กนีก็ได้มาสามหัว แต่มันก็จะแพงหน่อยนะคะ ทุกคน สามหัว ได้มาสามหัว มะเขือ มะเขือม่วง ก็หกแฟรงยี่สิบนะคะ ทุกคนหกแฟรงยี่สิบพี่นีก็จะเอามาผัดนะคะ เพราะว่าเออเราก็ไปได้พริกมาเนาะเดี๋ยวเราจะมาผัดนะคะ ทุกคนผัดให้เร็ว <laughs> ผัดกับผัดใบโหระพา เราก็หั่นนะสามลูกเลยเพราะเราจะ couper les courgettes en cubes comme on veut เพราะว่าเออโหระพามันเยอะนะคะ เราก็จะไม่อยากทิ้งนะคะ ก็เลยผัดหมดนะคะ <laughs> เราก็จะเอาลงไปผัดกระทะมันก็เล็กนะคะ ปกติเราจะสามารถทำได้หลายอย่างแต่พี่นีเอาละ courgette coupées หรือว่า faire au basilic ผัดแล้วมันก็จะเหลือแค่นิดเดียวนะคะทุกคน เวลา trois courgettes coupées et puis <laughs> c'est pas facile นะคะ เออ quand on fait manger et puis filmer même temps, mais j'ai toujours pour montrer courgette pris เออบัวเออพูดผิดนะคะทุกคน มะเขือเหลืองของเราก็สุกแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการผัดพริกนะคะ เราก็ทำการเอาแยกมะเขือนะคะทุกคน แล้วเราก็จะมาเอาพริกกระเทียมใส่ลงไปผัดนะคะแต่ว่าพี่นีก็จะถ่ายละเอียดไม่ได้นะเพราะมืออีกมือจับกล้องแล้วครัวมันเล็กนะคะทุกคนอู้ เออ เวลา มา cuisine c'est bientôt เดี๋ยวเขาก็จะมาเปลี่ยนเครื่องเอ่อเตาแก๊สให้เรานะคะ วันจันทร์เขาจะมาดู เราก็จะได้เตาแก๊สใหม่ Voilà, j'ai fait ail et piment. Je mets trois, quatre, cinq piments. Parce que Léo, il mange aussi. Et puis, je fais juste, il vient jaune. อืมหอมชื่นใจนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะโยนใบโหระพาลงไปหน่อยนะคะ Ajouter basilic basilic ใส่ใบโหระพา นะคะ เอาไปผัด อืมหอมนะคะ หอมมากนะคะ อาหารเที่ยงนี้กลิ่นหอมชุ่งเลย เราก็ จะใส่น้ำมันหอยลงไปนะซอสวิต ซอสวิตใส่ไปนะชอบยังไงก็ใส่ไปนะคะทุกคนที่นี่เออวิฮองเออ เดอ cuillère à soupe ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ โอ้ยซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาว ซอสเอ่อโซชา อ่าชูเตะ คุกเอ่อโก aubergine ภาษาฝรั่งเศสเขาเรียก aubergine นะเราก็ เอาเอ่อ เขือม่วงเนาะ ลงไปผัดแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าถ่ายทำไม่ดีเนาะ <laughs> มันแต่มันต้องจับนะเตาเล็กนะคะเราก็ครัวเล็ก แล้วเราก็ตั้งกล้องไม่ได้เนาะอีกมือผัด อีกมือหนึ่งเออเออเออ เตรียมเราผัดแห้งเนาะแล้วเราก็จะกินนะคะ เออ เราว่าจะใส่หมูสับแต่ลืมนะจะอุ้มบิเยหรือป้อ <laughs> ก็ใช้ได้นะคะ เราลืมใส่หมูสับลงไปนะคะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะ เราก็กลายเป็นอาหารเจไปเลยนะคะทุกคน ไม่ต้องใส่หมูนะคะ มันอร่อยแล้วนะคะ ไม่ ลืม ลืมใส่หมูสับ <laughs> ไม่กลัว อืม ครัวมันเล็ก อืม อร่อย เรามากินกัน ฮ่าฮ่าฮ่า อร่อยนะคะทุกคน อืมนี่ หน้าตาผัดมะเขือเจ หน้าตานะคะทุกคน สีสันมันก็จะออกมาไม่สวยเนาะผัดเจของเรานะคะทุกคน ผัดกระเพราใบโหระพามะเขือม่วงเนาะ เขาเรียกมะเขือบ้านเราก็มะเขือม่วงเขาเรียกอะไรเนาะ ไม่ได้ดัดจริตนะมันลืม อากาศวันนี้ร้อนมากๆนะคะทุกคน ร้อน กี่โมงแล้ว เที่ยงครึ่ง <laughs> ดีค่ะ ตอนแรกว่าจะผัดใส่หมูสับนะคะ มันลืม J'ai oublié mis de euh, la viande hachée, le porc haché. Mais ça va aussi. Comme ça, sur la viande. Courgette sautée au basilic thaï avec sauce huître. <laughs> อ่า อืม อร่อย คือ เราไม่ต้องใส่น้ำตาลนะ เราใส่แค่น้ำมันหอย มันมี seulement sauce huître sauce soja c'est déjà bon คือว่า ในมะเขือนี่เขาจะมีรสชาติหวานอยู่แล้วนะคะทุกคน อือหือ อืม อร่อย ถ้าคนอยากกินเจ C'est végétarien pas végétarien végétarien Sans la viande seulement courgette au basilic thaï c'est très bon อืม ลูกโดดนะคะทุกคน อืม อร่อย เทศเทบอง <laughs> ก็ ครัวมันเล็กนะคะ เราก็ถ่ายสั่นไปใส่มา Excuse-moi, ma cuisine est trop petite. Peut-être je filme pas très bien. Ouh là là. C'est l'odeur est magnifique. Très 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 bon. สวัสดีค่ะ.